ก็เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์สุดๆครับสำหรับดีลนี้ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนนะครับผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าแวงซองกอมปานีนะครับจะก้าวขึ้นมาเป็นกุนซือของบาเยิร์นมิวนิคครับแต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดบาเยิร์นมิวนิคก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วก็มีการเปิดตัวแวงซองกอมปานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ และนี่แหละครับก็คือภาพล่าสุดครับของทางแวงซองกอมปานีนะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมีการจรดปากกานะครับเซ็นสัญญากับสโมสรบาเยิร์นมิวนิคนะครับโดยทางแวงซองกอมปานีนะครับตอนนี้ถูกแต่งตั้งครับให้เป็นกุนซือของบาเยิร์นมิวนิคต่อจากโทมัสทูเคิลนะครับโดยจะเซ็นสัญญากันทั้งหมดสามปีด้วยกันนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับซึ่งแวงซองกอมปานีครับก็ให้สัมภาษณ์นะครับในเว็บไซต์ของสโมสรบาเยิร์นโดยบอกว่าผมตั้งตารอความท้าทายที่บาเยิร์นเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ผมได้ร่วมงานกับสโมสรแห่งนี้และนี่นะครับก็คือบทสัมภาษณ์ที่แวงซองกอมปานีได้พูดกับเว็บไซต์สโมสรของบาเยิร์นมิวนิคครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสุดเซอร์ไพรส์สำหรับผมเลยนะครับเพราะผมไม่คิดมาก่อนเลยครับว่าทางแวงซองกอมปานีนะครับถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสองฤดูกาลที่แล้วนะครับเขาคุมทีมอย่างเบิร์นลี่นะครับพาทีมอย่างเบิร์นลี่เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนั้นถือว่าทำผลงานดีไหมทำผลงานดีนะครับในศึกแชมเปี้ยนชิพเพราะว่าเลื่อนชั้นได้ตั้งแต่ไก่โฮนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับพอเลื่อนชั้นขึ้นไปสู่พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังมากๆของทางเบิร์นลี่นะครับแวงซองกอมปานีไม่สามารถช่วยเบิร์นลี่ครับรอดพ้นจากการตกชั้นนะครับพาทีมอย่างเบิร์นลี่ตกชั้นนะครับแต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าสโมสรใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งเพิ่งปลดทางโทมัสทูเคิลนะครับกุนซือที่เคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วนะครับปลดออกจากตำแหน่งแล้วไปแต่งตั้งทางแวงซองกอมปานีขึ้นมาคุมทัพแทนนะครับเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับ ช่วงหลังนะครับ ทางบอร์ดบริหารของบาเยิร์นนี่ผมว่าสร้างเรื่องเซอร์ไพรส์กับ แฟนๆได้ตลอดนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราย้อนกลับไปก่อนที่จะแต่งตั้งทางโทมัสทูเคิลครับตอนนั้นนี่ยูเลียนนาเกลมันนี่คุมทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็ณเวลานั้นสถานการณ์ณตอนนั้นครับบาเยิร์นเองก็ยังมีโอกาสในการลุ้นสามแชมป์ถ้าหลายๆคนยังจำกันได้นะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากการแต่งตั้งโทมัสทูเคิลนะครับกลายเป็นว่าตอนนั้นนะครับถ้วยแต่ละถ้วยนี่ก็หายไปทีละถ้วยสองถ้วยนะครับสุดท้ายฤดูกาลนั้นได้เพียงแค่ถ้วยเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แฟนบอลบาเยิร์นมิวนิกหลายคนก็ก็ยังงงมาจนถึงทุกวันนี้แหละครับส่วนนี้แหละครับ ในบรรดากุนซือที่ว่างงานอยู่ณเวลานี้ครับผมก็เชื่อว่า ถ้าเราทายกันก่อนหน้านี้ครับว่าจะเป็นแวงซองกอมมานีครับผมว่าพวกเราไม่น่าจะทายกันถูกนะครับยังมีฮันซี่ฟลิกอดีตกุนซือเก่าของบาเยิร์นที่ว่างงานอยู่แต่พวกเขาก็ไม่เลือกที่จะไปใช้งานกุนซือเก่าอย่างฮันซี่ฟลิกโชเซ่มูรินโญ่ที่ว่างงานอยู่หรืออีกหลายๆคนนะครับโอ้โหหวยมาออกที่แวงซองกอมปานีนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นการ วัดดวงอีกครั้งหนึ่งนะครับของบอร์ดบริหารของบาเยิร์นมิวนิกนะครับไม่รู้ว่าการ ตัดสินใจในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเห็นแว็งซองต์กอมปานีนี่มาคุมทีมแล้วแฮร์รี่เคนผมนะครับ แม่ จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับและอีกฝั่งหนึ่งนะครับกุนซือเป็นทางชาบี้อลอนโซด้วยฤดูกาลที่ผ่านมาก็อย่างที่เราทราบกันครับห้าสิบสามเกมแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ โอ้โหแบบ นึกแล้วก็คิดถึงแฮร์รี่เคนเลยนะครับคิดถึงแฮร์รี่เคนเลยนะครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเพื่อนๆทุกคนเซอร์ไพรส์ไหมครับเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแล้วเป็นห่วงแฮร์รี่เคนกันไหมครับกับการคว้าแชมป์ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับการแต่งตั้งกอมปานีขึ้นคุมทัพบาเยิร์นครั้งนี้ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาน้ำมันเพื่อสุขภาพนะครับก็ฝากไว้นี่เลยครับน้ำมันเพื่อสุขภาพอย่างเอเมอรัลร่วมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันฝากไว้ด้วยนะครับ